ลัคนาราศีสิงห์นะคะ ต้นเดือนพฤศจิกายนเนี่ยตัวคุณเองเนี่ยได้ตำแหน่งเป็นนิจนะคะ อยู่ในเรือนของดาวศุกร์ดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนภพสาชะ แล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนภพการงาน แล้วก็มีดาวพุธดาวการเงินก็โคจรมาสถิตร่วมกันนะคะ เมื่ออยู่ได้ตำแหน่งเป็นนิจและมีดาวพระราหูเล็ง จังหวะแบบนี้ต้นเดือนนะคะ จนถึงประมาณวันที่17 พฤศจิกาช่วงนี้ มันจะต้องเบานิดนึงนะคะ อย่าเพิ่งรีบร้อนทำอะไรจนมากเกินไปตำแหน่งเป็นนิดน่ะนะคะอาทิตย์มันต้องสง่างามมันต้องเปิดเผยถูกไหมแต่จังหวะนี้คือถ้าเกิดสมมุติว่าคุณทำงานด้านการบริการช่วงนี้นะคะ เหมือนทำงานแล้วถูกขโมยผลงานทำงานแล้วเอ๊ะผู้หลักผู้ใหญ่ หรือแม้กระทั่งลูกค้านะคะ อาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะมองไม่เห็นคุณสักเท่าไหร่ในขณะเดียวกันถ้าเกิดคุณมีแนวโน้มว่าจะในเรื่องของการพัฒนาการลงทุนใดๆช่วงแรกๆอาจจะต้องศึกษาสักนิดหนึ่งนะคะยังไม่ใช่ช่วงที่คุณจะสำแดงเดชนะคะต้นเดือนแต่จังหวะของลัคนาราศีสิงห์เนี่ยดวงดาวมันเดินอยู่ในลักษณะที่เอื้ออำนวยต่อคุณโดยเฉพาะในเรื่องของการงานงานเนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนแปลงและไปในลักษณะที่ดีมันจะมีเรื่องของลาภผลผลประโยชน์โอกาสดีๆเข้ามาเนื่องจากว่าดาวพุธเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนภพลาภผลและเป็นดาวเจ้าเรือนภพการเงินของคุณด้วยณปัจจุบันดาวอังคารโคจรไปสถิตอยู่ดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนภพสุภะและเป็นดาวเจ้าเรือนภพพันธุนะคะแล้วก็วันที่9เนี่ยเขาดาวพุธก็จะโคจรมาสลับเรือนกันแบบนี้ก็เรียกได้ว่าสิ่งที่คุณอยากจะได้บ้านเรือนนะคะ สินทรัพย์อสังหาริมทรัพย์หรือแม้กระทั่งในเรื่องของงานโปรเจกต์ต่างๆจะมีโอกาสเปลี่ยนแปลงและมาในทิศทางที่ค่อนข้างดีนะคะแต่ว่าต้นเดือนมันอยู่ในลักษณะที่ว่าอาจจะเจอคู่แข่ง คนคือต้องแข่งกันนะแล้วก็บางทีโดนขโมยผลงานนะคะไม่ค่อยเข้าตากรรมการสักเท่าไหร่แต่พอหลังจากกลางเดือนเป็นต้นไปจังหวะเนี้ยนะคะมันแข่งและยังมีโอกาสชนะ ในขณะเดียวกันนะคะถ้าเกิดสมมุติว่าดาวปีนี้ของใครเนี่ยในเรื่องของตัวตนของคุณหรือแม้กระทั่งพวกดาวการงานของคุณดาวศุกร์อะไรพวกนี้มันไม่ได้ตกเสียก็นับได้ว่าจังหวะกลางเดือนช่วงหลังเนี่ยนะคะงานเนี่ยมีโอกาสที่ดีนะคะเพื่อนฝูงญาติพี่น้องหรือสังคมของคุณน่าจะนำโอกาสน่าจะนำข่าวในเรื่องของการงานหรือ connection สามารถสร้างเงินสร้างรายได้ให้กับคุณนั่นเอง แล้วก็ลัคนาราศีสิงห์จังหวะนี้นะคะดาวเกตเองยังอยู่ในภพปุตตะก็เรียกได้ว่าการคิดหรือการที่จะทำอะไรเพิ่มเติมงานใหม่ๆก็อาจจะมีไอเดียความคิดเริ่มต้นในช่วงของเดือนพฤศจิกายนด้วยส่วนในเรื่องของการเงินดาวพุธนะคะ ต้นเดือนจนถึงประมาณวันที่ วันที่ 9 พฤศจิกายนนะคะ โคจรมาสถิตในภพนี้นะคะ มีดาวพระราหูเล็งบางทีมันจะมีภาษีสังคม ออกสังคมมากเพื่อนฝูงหยิบยืมญาติพี่น้องหยิบยืมขอความช่วยเหลือ ด้วยความสิงนะเป็นคนเปย์สายเปย์ระมัดระวังให้ดีว่าช่วงนี้เงินมันจะออกง่ายเหลือเกินนะคะ แล้วก็แบบว่าฉันไม่เป็นไรฉันไม่เป็นไรให้ปฏิเสธบ้างนะเพราะ8 4 8พวกนี้เงินมันไหลดีเหลือเกินนะคะ และบางครั้งก็จะไม่ค่อยได้คืนสักเท่าไหร่ หรือแม้กระทั่งไปกินเลี้ยงไปมีสังคมไปสักพบปะสังสรรค์สิงห์จะต้องเป็นคนจ่ายนี่ต้องระมัดระวังให้ดีนะคะ ช่วงนี้นะสิงห์จะฮอตมากเรื่องการใช้จ่ายนะคะ แล้วก็พอหลังจากวันที่ 9 พฤศจิกาเนี่ย9 พฤศจิกาจนถึง 27 พฤศจิกาดาวการเงินก็จะโคจรมาสถิต ในเรือนของดาวอังคารอ่ะเกษตรสลับเรือนกันนะคะ แล้วก็พอหลังจากนั้น 27 ก็จะโยกไปในเรือนปุตตะอา ไปปลายเดือนอ่ะมันในเรื่องของโชคลาภมันเด่นงานเงินพวกแบบส่วนต่างส่วนแบ่งหรือทำอาชีพอะไรเพิ่มเติมเงินจะมาหรือการเสี่ยงดวงไปปลายเดือนมันเด่นแต่ถ้าต้นเดือนจังหวะนี้นะก็เรียกได้ว่ามันน่าจะมีค่าใช้จ่ายบางคนอาจจะเป็นการซื้อบ้านซื้อรถหรือการค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับค่าบ้านค่ารถอะไรพวกนี้เกิดขึ้นได้และมักจะเป็นบางทีอาจจะเป็นที่เกี่ยวข้องกับ ภาระหน้าที่ภายในครอบครัวแบบปฏิเสธไม่ได้อะนะคะก้ำกลืนฝืนทนก็ใช้จ่ายไปอะไรอย่างเงี้ยหรือแบบบางทีบางคนก็เอาภาระหน้าที่ของตัวเองมาให้คุณเนี่ยแล้วโดยใช้เงินบางที ถึงคราวชำระผ่อนไม่ได้อะแฟนผ่อนไม่ได้ลูกผ่อนไม่ได้คุณก็ต้องรับภาระนี่จะเป็นสไตล์แบบนี้แต่ถามว่าจังหวะแบบนี้ดวงดีไหมนะคะถ้าตัดในเรื่องภาระปัญหาจุกจิกวุ่นวายถ้าเกิดคุณมองว่าในเรื่องของการพลิกโอกาสในเรื่องของความก้าวหน้าแม่หมอบอกได้เลยว่าถ้าเกิดคุณโฟกัสความก้าวหน้ามันจะเป็นจังหวะที่ดีเพราะว่าดาวมันอยู่ในลักษณะคือมุ่งไปในเรื่องของลาภผลประโยชน์การแข่งขันการประชันขันแข่งกันนะคะเพียงแต่ว่าคุณอาจจะหนักหน่อยต้องทำการบ้านนิดหนึ่งบางอย่างนะคะ บางอย่าง อย่างเงียบจนเกินไป เพราะว่าอะไรตัวคุณต้นเดือนอ่ะมันได้ตำแหน่งเป็นนิดอ่ะมันไม่ค่อยส่งแสงอ่ะเดี๋ยวคนเอาผลประโยชน์คุณไปอ่ะถึงแม้สิงห์บอกว่าไม่เป็นไรฉันเก่งมากพอแต่บางเรื่องมันอย่ายอมคนจนมากเกินไปจนคนเขาเหยียบหัวไม่เอานะและอะไรรู้ป่ะเดี๋ยวดาวพุธเองเนี่ยก็มาอยู่กับเรือนอังคารถึงแม้เขาจะได้สลับเรือนกันก็จริงนะมันแล้วตัวคุณก็จะมาอยู่เรือนอังคารจังหวะเนี้ยนะมันเหมาะมากเลยอ่ะที่มันจะมีแบบการแข่งขันการปะทะคารมหรืออะไรที่มันไม่พอใจกันบางคนได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือบางคนเนี่ยทำดีแล้วโอ้โหผู้หลักผู้ใหญ่หรือเจ้านายปรากฏว่าเฮ้ยไม่เห็นด้วยกับคุณแต่ปรากฏว่าผลงานคุณมันเด่นกว่านะคะมันดีกว่าแต่มันไม่ตรงกับ step ของหัวหน้าคุณเนี่ยมันอาจจะเกิดอารมณ์แบบชิ่งๆกันได้ต้องระมัดระวังให้ดีกับเรื่องพวกนี้แต่สิงห์บอกสิงห์ไม่กลัว นะคะก็ดูกันอีกทีว่าสิงห์จะเอายังไงแล้วกันแต่ว่าโอกาสในเรื่องของการทำงานต่างถิ่นต่างแดนหรือแม้กระทั่งงานธุรกิจออนไลน์จังหวะนี้ค่อนข้างดีนะ คุณอาจจะสมมติคุณทำงานเบื้องหลังคุณทำงานแดนไกลต่างประเทศเนี่ยมันอาจจะเป็นที่ยอมรับอะไรบางอย่างหรือผลงานคุณเป็นที่ประจักษ์ก็จริงแต่อย่างที่บอกว่าคู่แข่งก็มีบางทีอาจจะมีคนคอยขโมยผลงานคอยจ้องที่จะตำหนิคุณก็ได้คอยจับผิดคุณก็ได้จะอยู่แบบนั้นนะจ๊ะ สิงห์ก็ถามว่าแล้วมันดีไหมเนี่ยดีค่ะนะคะดีเพราะว่าสไตล์สิงห์อะสิงห์มักจะไม่ค่อย แคร์อะไรสักเท่าไหร่ นะคะมันเป็นธรรมดาแหละที่สิงห์มันจะโดดเด่นอ่ะมันจะเลิศเลอและจะมีคนคอยจ้องอ่ะซึ่งสิงห์ก็สามารถที่จะท้าทายโอกาสนี้ได้นะคะบางทีสิงห์อาจจะใช้จังหวะที่แบบ มันน่าหมั่นไส้อ่ะคนคอยจ้องจับผิดคุณสิงห์ก็จะท้าทายอำนาจมืดอ่ะเพราะฉะนั้นแม่หมอมองว่ามันเป็นจังหวะแห่งการขับเคลื่อนของสิงห์คือสิงห์อ่ะบางทีนะก็คือเป็นคนที่ชอบเอาชนะพออะไรที่มากดดันอะไรที่มาคอยจับผิดหรืออะไรที่คอยอิจฉาคุณอ่ะสิงห์อาจจะไม่มองอะไรก็ได้แต่จะทำให้เหนือกว่าซึ่งมันเป็นจังหวะที่ดีนะคะ สำหรับลัคนาราศีสิงห์ในเรื่องของความรัก ดาวเจ้าเรือนภพความรักนะคะยังไปอยู่ในภพ ยังอยู่ภพสุภะอยู่ความเจริญรุ่งเรืองพระราหูกับอังคารก็อยู่ในทิศทางที่ค่อนข้างดีเรื่องของความรักคนมีคู่มีครอบครัวจังหวะค่อนข้างที่จะมีความเข้าใจตามอกตามใจกันแต่ถ้าเกิดสมมติว่าคนโสดช่วงเนี้ย มันอาจจะมีคนเข้ามาแต่มันในลักษณะที่ว่า มันยังคุณอาจจะยังไม่ค่อยจริงจังสักเท่าไหร่แต่มันเป็นเรื่องของความแบบ เรื่องของความรู้สึกหรือเรื่องของความสัมพันธ์ที่ไม่เน้นในเรื่องของความ รู้สึกอาจจะเน้นความสัมพันธ์ทางกายมากกว่าความรู้สึกนั่นเองจ้า เอาเรียกได้ว่าน่าก็ยังมีคนมาเข้ามาแน่นอนนะคะแต่ว่าคุณเองอาจจะไม่ได้มุ่งเน้นในเรื่องของความสัมพันธ์ระยะยาวอาจจะเป็นแบบ และทางกายอะเด่นๆนะคะเพราะฉะนั้นโดยรวมโดยสรุปมันเป็นจังหวะแห่งความแบบการวางแผนก่อนต้องนิ่งก่อนก่อนที่จะล่าเหยื่อต้นเดือนก่อนล่าเหยื่อนิ่งก่อนดูสถานการณ์ก่อนฉันทำได้ดีฉันวางแผนไว้แล้ว16เป็นเรื่องของว่าการวางแผนจะทำอะไรนิ่งแล้วคอยจ้องจับเหยื่อแล้วคุณจะได้ดีมันเป็นอย่างนั้นแต่ถ้าเกิดคุณแบบไฟเต็มที่นู่นนี่นั่นนะรับรองเลยว่าอย่าให้ใครเห็นจุดอ่อนคุณมันจะเกิดข้อผิดพลาดและคนจ้องจะทำร้ายคุณได้ลัคนาราศีสิงห์จังหวะของคุณนะเดี๋ยวดาวพุธดาวตัวตนคุณมันจะกระเถิบไปข้างหน้าแล้วนะเพราะฉะนั้นงานดีเงินดีขับเคลื่อนด้วยสติและความนิ่งให้มากพอเมื่อนิ่งแล้วจ้องเหยื่อแล้วคุณจะได้ไม่พลาดแน่นอนจ้า สู่ในช่วงของการทำนายไพ่พยากรณ์นะคะลัคนาราศีสิงห์ก่อนการเลือกไพ่ตั้งจิตให้เป็นสมาธิค่ะ โฟกัสไปที่ไพ่ทั้ง3กองนะคะไพ่กองที่1กองที่2และกองที่3เลือกไพ่1กองที่คุณรู้สึกว่าถูกใจคุณมากที่สุดและมาฟังคำทำนายของคุณกันค่ะ คำทำนายสำหรับลัคนาราศีสิงห์ที่เลือกไพ่กองที่1นะคะ6ดาบจ้า10เหรียญจ้า เดวิลขึ้น สิงห์ไพ่กองเนี้ยสถานการณ์กำลังบอกกับคุณว่าบางครั้งอ่ะคุณอดทนรอหน่อยนะบางสิ่งบางอย่างเนี่ยมันอาจจะ ไม่สามารถเร่งได้หรือว่าบางสิ่งบางอย่างคุณอาจจะต้องจำทนอยู่ในสถานการณ์นั้นๆแต่อย่างไรก็ดีวันหนึ่งเนี่ยเรือลำนี้มันจะต้องถึงฝั่งฝันอย่างไรก็ตามในเรื่องของเงินในเรื่องของงานมันจะมีเข้ามาอย่างต่อเนื่องและเดวิลและ8เหรียญด้วยนะคะการเสี่ยงในเรื่องของการลงทุนอาจจะมีโอกาสที่ดีแต่เพียงแต่ว่าอย่างไรก็ดีมันมี2เหรียญน่ะเพราะฉะนั้น2เหรียญเนี่ยคือการทุ่มเทก่อนที่คุณจะลงทุนก่อนที่คุณจะมองเห็นโอกาสใดๆนะคะอย่ามองด้วยกิเลสกรุณาตัดสินใจด้วยเหตุและผลแล้วก็บางอย่างอย่ารีบร้อนจนมากเกินไปการทำงานสำหรับคนทำงานเป็นทีมหรือการทำงานระบบองค์กรเนี่ยในระบบการทำงานเป็นทีมอาจจะมีความขัดแย้งความไม่ลงตัวกันแต่คุณเอาอยู่แล้วคุณมีความสามารถสูงอย่างที่บอกว่าตัวคุณเองเนี่ยด้วยความที่ว่าต้นเดือนได้ตำแหน่งเป็นนิดใช่ไหมสถานการณ์บางอย่างเราอาจจะต้องปล่อยเลยผ่านไปบางอย่างเราก็ต้องจำทนสองใบนี้อารมณ์เหมือนกันอย่างหนึ่งก็คือว่าไอ้นี่จะโดดลงเรือก็ไม่ได้จะรีบก็ไม่ได้ไอ้นี่จะ เดินเขาเรียกอะไรกลับตัวก็ไม่ได้จะเดินไปไหนไม่ได้มันมัดไว้หมดแล้วอ่ะเพราะฉะนั้นบางปัญหาบางความขัดแย้งอย่าลงไปเล่นกับเขาไม่ได้ผลอะไรดีไม่ได้มีผลดีกับคุณคุณเพียงแต่รอสถานการณ์อย่างที่บอกว่า เหมือนสิงโตที่มันกำลังจะล่าเหยื่อมันอาจจะต้องใช้เวลาและการนิ่งให้มากพอเพื่อจะจ้องจับเหยื่อ นะคะบางคนกำลังจะมีโอกาสที่ดีมีหนทางที่ดีแต่มาเจอปัญหาตรงนู้นจุกจิกตรงนี้นะคะถ้ามันแก้ไม่ได้ถ้ามันไม่ใช่เรื่องของเราบางครั้งอาจจะต้องเพลาลงบ้างนะจ๊ะลัคนาราศีสิงห์และรวมไปถึงการออกหน้าแทนใคร โดยเฉพาะคนในอานัตนะญาติพี่น้องเพื่อนฝูงนะบางทีอะสิงห์โฟกัสตัวเองบ้างนะไม่งั้นคนอื่นเอาเรื่องเดือดร้อนมาให้และคุณจะปฏิเสธความเดือดร้อนหรือความรับผิดชอบนั้นไม่ได้ทั้งที่ชีวิตของคุณกำลังจะก้าวหน้านะคะในเรื่องของงานเจ้าของธุรกิจกิจการคุณใจดีๆนะคุณกำลังจะมีโอกาสการลงทุนการขยับขยายแต่ก่อนที่จะทำอะไรอย่างที่บอกศึกษาให้ดีนะคะและทุ่มเทกับมันคุณอาจจะมีโอกาสได้การเงินที่ค่อนข้างดี นะคะดูก่อนแต่อย่างไรอ่ะมันมี Devil อ่ะพอมี Devil กุมตัวนะจำไว้เลยว่าถ้าเราไม่โลภเราจะไม่ เราจะพลาดน้อยที่สุดถ้าเราไม่โลภพูดอย่างนี้แล้วกันนะคะ สำหรับไพ่กองนี้เรื่องราวของความรักแหมช่วงนี้นะ สำหรับคนมีคู่มีครอบครัวนะคะก็สุข ก็สดใสดีสดใสดีแต่ถ้าเกิดคุณเป็นสิงห์สายที่ว่ายังโฟกัสในเรื่องของชู้สาวอยู่นะช่วงเนี้ย นะคะ Devil ขึ้นนะจ๊ะ3ถ้วยขึ้นพวกนี้นะถ้าเกิดคุณเป็นสิงห์สายแบบสังสรรค์ปาร์ตี้คุณอาจจะได้เจอคนที่เข้ามาบอกแล้วว่ามันอาจจะไม่ใช่ความสัมพันธ์ ที่คุณมุ่งเน้นความเป็นจริงแต่ถ้าเกิดคุณเผลอไผลไปแล้วก็บางครั้งคุณจะถอนตัวไม่ได้ต่อให้คุณไม่ได้รักก็ตามดูดีๆนะจ๊ะ สำหรับคนโสดก็เช่นเดียวกันจังหวะนี้อาจจะมีคนเข้ามาแต่อาจจะเป็นคนที่คุณเองก็ ลังเลไม่ได้รักอะแต่อย่าให้พลาดกันแล้วกันไม่งั้นโดนมัดมือชกนะจ๊ะสิงห์จ๋าจริงๆแล้วไพ่กองเนี้ยรวมไปถึงในเรื่องของการเรียนด้วยการเรียนนะไปได้เรื่อยๆแหละแต่ว่าถ้าเกิดการทำงานเป็นกลุ่มหรือในระบบเพื่อนเนี่ยมันอาจจะมีบางอย่างที่แบบเขาทำอะไรกันแล้วไม่ได้บอกคุณหรือบางอย่างคุณเองอาจจะต้องออห่อหมกไปตามกำลังไปตามสังคมที่มันเกิดขึ้นนะคะโดยรวมไพ่กองเนี้ยมันอยู่ในทิศทางที่ว่ามันกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนไหวการเติบโตแต่มันอยู่ในลักษณะที่ว่าคุณเองเนี่ยไม่สามารถทำอะไรได้เต็มที่ตามความต้องการเนี่ยสภาพอารมณ์แล้วบางอย่างนะอย่างที่บอกว่าเฮ้ย อะไรที่มันนิ่งได้นิ่งค่อยๆเป็นค่อยๆไปดวงของคุณมันกำลังขับเคลื่อนมันกำลังพัฒนาการเงินของคุณคือการลงมือทำหลักๆนะคือการลงมือทำมันจะกำลังจะมีเงินก้อนใหญ่เข้ามาหรือบางคนอาจจะมีหนทางมีโอกาสหรือมีการลงทุนใดๆขึ้นมาแต่หลักๆอย่าหวังในเรื่องของการช่วยเหลือจากคนอื่นจนมากเกินไปจงลงมือทำด้วยตัวเองความสามารถของคุณคนที่ทำงานด้วยความสามารถด้วยประสบการณ์ด้วยความเชี่ยวชาญคุณจะได้เงินดีและก็ยังมีโอกาสรับงานอะไรเพิ่มเติมงานซ้ายงานขวาการทุ่มเทน่าจะมีเข้ามาอยู่ในลักษณะแบบนั้นทุ่มเทให้กับงานนี่คือกิมมิคหลักของไพ่กล่องที่1จ้านะคะก็เติบโตแหละพัฒนาแหละแต่บางอย่างทำอะไรได้ยังไม่เต็มที่แต่เงินมานะจ๊ะเงินมีนะคะโอกาสในเรื่องของการลงทุนการเสี่ยงดวงก็มีเข้ามาอยู่นะจ๊ะ คำทำนายสำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่2ลัคนาราศีสิงห์นะคะ นี่ สี่ดาบนะ สิงห์ ช่วงเนี้ยเพราะไพ่กองที่1อ่ะได้6ดาบเหมือนกัน4ดาบเนี่ยอย่าเพิ่งรีบร้อนทำอะไรแต่ว่าได้8ไม้เท้าเหมือนกันแปลว่าอย่างที่บอกอ่ะต้องดูทิศทางลมในบางเรื่องนะคะก่อนที่จะเริ่มทำอะไรใจเย็นๆอาจจะอยู่ในช่วงของการเตรียมความพร้อม คล้ายๆกันเลย ช่วงนี้งานดีนะเนี่ยขยันงานนะเนี่ย ลัคนาราศีสิงห์ที่เลือกไพ่กองที่2ไม่ต่างจากไพ่กองที่1อันนี้นะบางทีนะอยู่นิ่งๆเฉยๆก่อนนะคะใจเย็นๆแต่บางคนเนี่ยอาจจะอยากมีการเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายนะคะอาจจะเบื่อกับในเรื่องของสมมติคุณทำงานในระบบกลุ่มในระบบทีมเนี่ยมันอาจจะมีความแบบขัดแย้งกันอะไรบางอย่างหรือว่ามันรู้สึกเบื่อรู้สึกหน่ายอะอยากจะออกไปข้างนอกแต่ว่าพอสี่ดาบเนี่ยบางทีเนี่ยมันยังไปไหนได้ไม่เต็มที่ไม่ใช่ว่างานที่อยู่ทำอยู่เนี่ยมันไม่โอเคนะแต่บางทีมันจุกจิกภาระหน้าที่มันเยอะเกินเบอร์แล้วคุณเองก็รู้สึกมีความเครียดความกดดันอะไรบางอย่างหรือเจ้าของธุรกิจกิจการเนี่ยอาจจะอยากมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะคะซึ่งอาจจะต้องใช้เวลาหน่อยมันเป็นช่วงเวลาแห่งการเนี่ยไพ่ไม้ขึ้นเยอะจำไว้เลยนะถ้าไม้ขึ้นเยอะหมายความว่าพลังงานธาตุไฟเยอะนะคะช่วงนี้คือช่วง active แต่พอมีสี่ดาบบางอย่างถ้าคิดอยากจะลงทุนอยากจะขยับขยายนะคะอาจจะต้องมีการเตรียมการก่อนเพราะลุกไปบางทีดาบเสียบต้องดูสถานการณ์ให้ดีนะคะบางเรื่องในสถานการณ์การทำงานบางเรื่องอาจจะเกิดความขัดแย้งผู้หลักผู้ใหญ่เกิดการ เขาเรียกอะไร เขาเรียกอะไรดีอะ หัวหน้าไม่ยุติธรรมเราทำดีแทบตายปรากฏว่าไม่เห็นความดีไปเห็นความดีคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยปล่อยได้ปล่อยวางได้วางนะเพราะอย่างไรก็ดีเนี่ยไพ่หลักๆของ ไพ่หลักๆความหมายหลักๆของไพ่กองนี้คือการโฟกัสที่ตัวเองแล้วนิ่งให้มากพอบางเรื่องคือการปล่อยวางจังหวะชีวิตของคุณเอาจริงๆ8ไม้เท้ามันกำลังเจริญเติบโตแต่ภาวะรอบข้างเนี่ยเร้าเหลือเกินนะคะจังหวะดาวประจำตัวตนของคุณอยู่ตำแหน่งเป็นนิจด้วยเดี๋ยวก็ไปอยู่ในเรือนของอังคารมันอาจจะเกิดเหตุเกิดเรื่องที่มันแบบรำคาญใจอะแต่มันอาจจะเขาเรียกอะไรมันอาจจะละจากตรงนี้ไปไม่ได้ยังไม่ได้ นั่นเองนะคะและอย่างที่บอกลัคนาราศีสิงห์อย่าพยายามไปออกหน้าแทนใครในบางเรื่องคุณจะเกิดความเสียหายแล้วก็มันจะไม่ใช่เรื่องที่ดีสักเท่าไหร่นะคะสไตล์สิงห์ด้วยเพราะฉะนั้นการโฟกัสตัวเองนะคะช่วงแค่ปัญหาตัวเองก็เหนื่อยแล้วถามว่าหลักๆแล้วเนี่ยมันจะอยู่ในลักษณะไหนงานอ่ะมันคือการต่อสู้นะคะ7ไม้เท้า8ไม้เท้าคือการต่อสู้การสอบการแข่งขันนะคะมีแน่นอน อะไรที่มันเป็นปัญหาอะไรที่มันไม่ใช่เรื่องของคุณอย่าไปใส่ใจ หรือแม้กระทั่งการอิจฉาการแข่งขันกันภายในทีมทำเรื่องของคุณให้ดีแล้วนั่นแหละคือการโฟกัสตัวเองที่มันจะประสบความสำเร็จนั่นเองจ้าการต่อสู้การแข่งขันเนี่ยเดือนนี้เห็นภาระหน้าที่มีเต็มเปี่ยมเลยจ้าแล้วก็ยังรวมไปถึงในเรื่องของสุขภาพด้วยนะคะสี่ดาบแห้งแมนเกิดขึ้นอย่างนี้ในเรื่องของสุขภาพก็ต้องใส่ใจตัวเองพอสมควรนะลัคนาราศีสิงห์ไพ่กองที่2เนี่ยเหมือนอยากจะปลีกวิเวกหรือเปล่าหรือว่าอยากจะใช้ชีวิตให้มันเป็นอิสระหรือเปล่าเนี่ยนะคะบางทีเนี่ยอยากเป็นเดอะฟูแต่มันไปไม่ได้อะนะคะบางทีงานยุ่งอยากจะมีชีวิตส่วนตัวก็คงไม่ค่อยมีสักเท่าไหร่แต่ถ้าถามเรื่องของความรัก ความรักเหรอไพ่กองนี้ไม่เด่นเรื่องของความรักต่อให้คุณมีคนรักนะคุณมีคู่มีครอบครัวดูแล้วจะเป็นช่วงเวลาที่คุณเบื่อคุณเซ็งหรือเป็นช่วงเวลาที่คุณโฟกัสในเรื่องของการเงินการงานมากกว่าอาจจะกำลังมีงานใหม่เข้ามามีโปรเจกต์ใหม่เข้ามาแค่นี้คุณก็เหนื่อยแล้วสำหรับคนโสดนะไพ่กองนี้นะเด่นๆเลยโฟกัสตัวเองนะคะอยู่กับตัวเองรักตัวเองดูแล้วจะมีความสุขมากกว่าการมีความรักซะอีกนะรู้สึกว่าคุณจะรักตัวเองค่อนข้างสูงใส่ใจตัวเองค่อนข้างมากหรืออาจจะปล่อยวางกับในเรื่องของความรักไปเลยสำหรับวัยเรียนหรือการสอบแข่งขันช่วงนี้โอ้โหคู่แข่งขันค่อนข้างเยอะนะบอกไว้ได้เลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดคุณอยากจะสอบอยากชนะพยายามทำนิดหนึ่งแต่ไม่ว่าจะเกิดอย่างไรก็ตามจงเชื่อมั่นว่าคุณได้ทำดีอย่างถึงที่สุดแล้วเพราะคู่แข่งขันอะเล่นทุกทางเหมือนกันนะเอาสินะคะโดยรวมเอาการเงินล่ะการเงินเนี่ย ถ้าเฉพาะตัวการเงินเฉพาะตัวคุณไม่มีปัญหาแต่ว่าถ้าเกิดเป็นภาระหน้าที่โดยเฉพาะภาระหน้าที่ภายในครอบครัว เต็มสองบาเลยนะบอกไว้ก่อนนะคะบางทีมันอาจจะในเรื่องของการจำนำการกู้หนี้ยืมสินหรือจังหวะที่จะต้องใช้โดยเฉพาะการช่วยเหลือครอบครัวอาจจะเกิดขึ้นในช่วงของเดือนนี้นะคะงานดีมีความก้าวหน้าแต่ความอดทนการปล่อยวางเป็นสิ่งสำคัญสำหรับไพ่กองนี้นี่คือการต่อสู้ค่ะนะคะสู้แบบนิ่งๆนะคะพอมีจังหวะ ค่อยก้าวจ้า คำทำนายสำหรับลัคนาราศีสิงห์ที่เลือกไพ่ กองที่3นะจ๊ะ กองที่1กองที่2ค่อนข้างเหนื่อยโอ้ยกองที่3ดวงเขาดีเว้ยเฮ้ยเอาซิเอาซิช่วงนี้ เฮ้ยเด่นนะเนี่ย เฮ้ยแต่พูดถึงนะสไตล์เดียวกัน ก็คือว่าแปดไม้เท้าขึ้นทุกกลุ่ม1กลุ่ม2กลุ่ม3นะแปลว่าแน่นอนนะ ลัคนาราศีสิงห์จะมีการเติบโตจะมีการเปลี่ยนแปลงงานจะมีความก้าวหน้าจะมีโอกาสอะไรดีๆเข้ามาอย่างแน่นอนนะคะเนี่ยแปดไม้เท้าขึ้นกันทั้ง3กองเลยในขณะเดียวกันไพ่กองนี้มีความโดดเด่นโอกาสที่ดีข่าวที่ดีจะมีคนนำโอกาสจะมีคนนำงานอะไรใหม่ๆเข้ามาสู่ชีวิตคุณ นะคะอาจจะเกิดจากคนที่คุณเคยมี connection เคยช่วยเหลือเขาด้วยซ้ำแล้วคุณจะได้โอกาสนั้นกลับคืนไพ่กองนี้มีความโดดเด่นในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถ้าเกิดคุณเชื่อเพราะดาวเกตยังอยู่ภพปุตตะนะคะอาจจะทำบุญเกี่ยวกับนักบวชอาจจะทำบุญแบบบริจาคทานหรือช่วยเหลือกับศาสนาพระภิกษุสงฆ์อาจจะเป็นการเสริมดวงของคุณได้ถ้าเกิดคุณเชื่อในเรื่องแนวนี้นะแต่บอกไว้ก่อนเลยว่างานจะมีความก้าวหน้าภาระหน้าที่มีอย่างเต็มเปี่ยมนะคะในขณะเดียวกันอาจจะมีไอเดียความคิดอะไรใหม่ๆช่วงนี้เป็นการดีถ้าเกิดคุณจะเริ่มโอกาสในการพัฒนาตัวโอกาสในเรื่องของการงานโดดเด่นจ้า คนทำงานประจำผู้หลักผู้ใหญ่ก็อาจจะให้โอกาสคุณ แต่ว่ามันค่อนข้างจะเป็นภาระค่อนข้างที่หนัก บางคนไม่อยากเลื่อนก็ต้องเลื่อน บางคนไม่อยากทำก็ต้องทำอยู่ในลักษณะแบบนั้น The World เนี่ยคือความชำนาญการหรือประสบการณ์รอบรู้ไปหมดซะทุกอย่างนะคะ การทำงานใดๆ โดยเฉพาะอาศัยทักษะความสามารถเฉพาะตัวของคุณ มันจะเป็นจังหวะที่ดีเลยทีเดียว เอาสิงานดีนะเนี่ยนะไพ่กองนี้ค่อนข้างสดชื่นหน่อย เหมือนกำลังจะเริ่มต้นอะชีวิตจะมีการเริ่มต้นที่ดี นะคะ มีโอกาสที่ดีเนี่ยมีข่าวดีเข้ามา เอาหนึ่งเขาบอกว่าไพ่เฮงเนี่ยแล้วมันเป็นหนึ่งหนึ่งนะไพ่เฮงนะเฮงในเรื่องงานเลยนะจะบอกให้โชคดีนะเนี่ยไพ่กองเนี้ยสำหรับในเรื่องราวของความรักความรักไม่เท่าไหร่นะจริงๆนะถ้าสำหรับคนโสดนะเอาจริงอะอยู่คนเดียวก็ได้ นะคะบางคนแบบไม่อยากสนใจไม่อยากใส่ใจอะไรแล้วอยู่โสดๆก็ได้ช่วงนี้เพราะว่าคิดว่าทุ่มเทให้กับงานแล้วก็ไพ่ใบนี้ถ้าเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นะเขาบอกกันว่าจริงๆอ่ะจะคบกับใครก็ได้แต่ต้องอยู่ตัวคนเดียวนะคะเก้าเหรียญจะเป็นอย่างนั้นพออยู่กับคนอื่นแล้วมันไปไม่รอดหรือว่าพอใช้ชีวิตอยู่กับใครแล้วมันไม่ค่อยคล่องตัวสักเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดสำหรับคนเป็นคู่เป็นครอบครัวคนเป็นคู่เป็นครอบครัวน่าจะเป็นจังหวะแห่งการเดินทางร่วมกันหรือบางคนอาจจะมีช่วงเวลาแห่งการทำบุญนะคะทำบุญใส่ทำบุญทอดกฐินทอดประปาอะไรบางอย่างอาจจะมีการเดินทางไปต่างถิ่นต่างแดนช่วงนี้จะเป็นการเสริมดวงที่ดีเลยทีเดียว นะแต่มันก็ถามว่าโรแมนติกมากไหมไม่อะค่ะนะคะมันอยู่บนพื้นฐานความเข้าใจกันมากกว่าแต่เนี่ยพอมีห้าถ้วยนะบางสิ่งบางอย่างมันก็ไม่ค่อยแจ่มว้าวสักเท่าไหร่หรอกแต่ก็ไม่ถึงขนาดว่ามันเป็นปัญหานะคะ สำหรับ เรื่องของการเงินแหละเก้าเหรียญน่ะหนึ่งเหรียญน่ะนะการเงินดีและอย่างที่บอกอ่ะคุณอาจจะมีการทำบุญกับนักบวชหรือว่าบริจาคคนตกทุกข์ได้ยากถ้าคุณเชื่อในเรื่องของการสร้างบุญสร้างกุศลแม่หมอแนะนำนะคะดวงนี้มันจะมีการทำบุญควบคู่กันไปด้วยมันจะยิ่งผลักดันให้ดวงของคุณมีความพุ่งปี๊ดไปอีกนะจ๊ะจริงๆแล้วลัคนาราศีสิงห์ดวงดาวมันเดินอยู่ในทิศทางที่ว่ามันกำลังจะไปข้างหน้าแต่ว่าต้นเดือนด้วยความที่ตำแหน่งเป็นนิดเนาะบางสิ่งบางอย่างมันยังไม่ค่อยสมใจหรือมันช้านั่นเองนะคะหรือบางทีมันทำอะไรแล้วมันยังไม่ส่องแสงอะด้วยความเป็นอาทิตย์อะนะอยู่เป็นนิดด้วยนะคะมันอาจจะช้ามันอาจจะไม่ทันใจไพ่กองที่1กองที่2สไตล์เดียวกันเลยมันเหมือนแบบกำลังขับเคลื่อนแต่มันยังไม่ได้ดั่งใจเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นจังหวะที่สิงห์เองเนี่ยจะต้องประคองตัวเองให้เต็มที่นะคะบอกแล้วนิ่งให้มากพอแล้วจ้องในจุดมุ่งหมายคุณโอกาสชนะสูงนะไพ่กองที่3หรือคุณอาจจะกำลังมีโปรเจกต์ใหญ่เงินก้อนใหญ่หรือโอกาสดีๆกำลังก้าวเข้ามาด้วย นะ
ไปเรียนช่วงนี้จะเป็นช่วงสร้างเสริมประสบการณ์นะคะการเรียนรู้ค่อนข้างดี คุณจะได้เจอครูบาอาจารย์ที่ดีให้โอกาสที่ดีหรือว่ากำลังชี้แนะแนวทางอะไรบางอย่างแล้วถ้าเกิดใครก็ตามที่กำลังวางแผนไปต่างถิ่นต่างแดนนะคะหรือการสอบการแข่งขันบอกได้เลยว่าโอกาสที่จะมีข่าวดีเข้ามาค่อนข้างสูงนะคะเป็นทั้ง3กองไพ่กองนี้โดดเด่นที่สุดการงานการเดินทางมีความโดดเด่นมีความสมหวังขอให้คุณโชคดีค่ะ